สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับผมอั๋นนะครับ แล้วก็
น้องฟาปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะ
วันนี้อั๋นกับน้องฟ้าก็จะมีตัวรถ7ที่นั่งมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันในคลิปนี้ ในครั้งนี้เป็นรุ่นอะไรน้องฟ้า
ไม่รู้
Mitsubishi Pajero Sport น้องฟ้าคิดว่าตัวท็อปไหม
อันนี้ยังไม่ท็อปค่ะ
ตัวท็อปสุด
อย่าท็อปว่ะ
2.4 GT Premium เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนะฮะสำหรับในมุมมองน้องฟ้าเนี่ย คิดว่า 7 ที่นั่งเนี่ย 1 2 3 4 Pajero เนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ดี
ดูอันดับที่2ค่ะ
อยู่ลำดับที่2นะ
อันนี้ถูก
ตัวเนี่ยมันจะเป็นรถ 7 ที่นั่งที่มีออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะ ฟ้าพอจะรู้ไหม และจะแนะนำให้กับพี่ๆท่านอื่นได้ดูได้หรือเปล่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวนี้ปีอะไร
ปี 2018 ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
<laughs>
919,000 บาท
นั่นแหละ
นะฮะ สำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยเริ่มกันด้วยตัวนี้เลย หลายคนเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรน้องฟ้า
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันคือตัวล้างโคมไฟหน้า ใช้งานได้จริงไหม ใช้งานได้จริง ไฟหน้านี้เรียกว่าอะไรน้องฟ้า
ไฟลูกแก้วค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์
LED หรือธรรมดา
LED
และตัวที่มันเป็นไฟสีขาวตรงนี้เรียกว่าอะไร
ไฟ Daytime Running Light
ไฟหรี่กลางวันนะฮะตัดหมอกมีมาให้ครบ เฮ้ยหลายคนถามว่านี่คือปุ่มอะไรกันแน่เนี่ย
อันนี้เป็นปุ่มเซ
เซ็นเซอร์
นเซอร์ค่ะ
รอบคัน ข้างหลังมีไหม
มีค่ะ ตัวนี้มีรอบคันเลย
ข้างหน้ามีแค่2จุดใช่ไหมพี่เห็น 2จุด
มี 6จุดค่ะคุณพี่
6 จุดเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะพี่อั๋น
ถือว่าสวยมากนะฮะคราวนี้เนี่ยน้องฟ้าเนี่ยอยากจะแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยน้องฟ้า น้องฟ้าว่ารถคันนี้สวยไหม
สวยเหมือนหนูเลยค่ะ
โอ้โหมันต้องแบบนี้นะฮะสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับออกรถกับน้องฟ้าภายในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยหรือออกเจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นเท่าไหร่นะ
เครื่องยนต์ 2.8
2.4 นะฮะเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ 2.4
2.4 โอเคนะครับสติ๊กเกอร์มอก.อยู่ครบน็อตไม่มีรอยขยับนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะ
คานหน้าเลย คานหน้า
คานหน้าคานบนคานล่างแก้มซ้ายแก้มขวาตะเข็บด้านข้างต่างๆอย่างแบบเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างพี่ซื้อเนี่ย ฟ้าจะมีการรับประกันหลังการขายให้พี่ได้ไหม
มีประกันหลังการขายค่ะ คันนี้จะรับประกันหลังการขายอยู่ที่ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้วันรับรถเลยค่ะเช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้คุณพี่เรียบร้อยค่ะ
โอเคถ้าเกิดแบบนี้ถือว่าโอเคอันนี้คือตัวด้านหน้านะ
อันนี้คือส่วนของด้านหน้า
คิดว่าพี่ๆท่านอื่นอยากดูอะไรมากกว่านี้ไหม
ไปดูด้านท้ายกันก่อนเลย
ได้ จะด้านท้ายหรือด้านข้างก่อนดี
เอาด้านข้างก่อนก็ได้
โอเคแม็กนี่ขอบอะไรน้องฟ้า
แม็กขอบ18ค่ะ
18และยาง
ยาง ปีอะไรวะ
บิสโตน
ยาง Bridgestone ปี22 ค่ะ
ปี 22 ตัวนี้ดิสเบรก4ล้อหรือหน้าดิสหลังดำ
ดิสเบรก 4ล้อค่ะ
มีกล้องมองรอบคันไหม
มีกล้องมองรอบคันเลยค่ะ
อยู่ใต้กระจกมองข้างถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
บันไดข้าง ตัวนี้เรียกว่า
Smart Lock อะไรสักอย่าง
Smart Entry นะครับแหลกหลังคามีให้ครบคราวนี้เนี่ยน้องฟ้าลองขึ้นไปนั่งดิ
Smart Entry
สำหรับน้องฟ้าสูงเท่าไหร่
150ค่ะ
สำหรับพี่ๆที่สรีระอาจจะไม่ใช่เป็นคนตัวใหญ่มากนะฮะ150พอเวลานั่งแล้วมันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ลองขึ้นไปนั่งได้เลย เป็นในลักษณะประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยอย่างถ้าเกิดอย่างคนใช้งานเป็นรถบ้านปกติทั่วไปคนที่เป็นสุภาพสตรี150เซนติเมตรมันจะอยู่ในลักษณะการนั่งประมาณนี้เลยน้องฟ้าคิดว่ามีอะไรให้บ้างสำหรับรถตัวนี้เป็นจอทัชสกรีน
จอเป็นจอ touch screen ค่ะ
ตรงรุ่นหรือไม่
ตรงรุ่นเลยค่ะตัวนี้
เนวิมีเปล่า
มี navigator ให้ด้วยค่ะ
เชื่อมต่อบลูทูธได้ไหม
เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ได้
ฮะ Android Auto Apple CarPlay ไม่มี
อ้าว
ก็จะเป็นตัวระบบแบบปรับออโต้
โอเค
เกียร์เนี่ยเราแม่นเลย
เกียร์ 8 speed ค่ะคันนี้
เกียร์ออโต้8 speed Paddle Shift Cruise Control เบรกมืออะไร
Paddle shift เบรกมือไฟฟ้า
และตัวเนี้ยมันเป็นตัว Minor Change ซึ่งเราดูจากตรงไหนรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
มันมี Nano Zone
ตรงไหนคะคุณพี่
ตรงตัว 3 ช่องด้วยการเปิดแอร์ตอนหลัง BSM แล้วก็ช่องตัวแรกเห็นไหมมันจะเป็นตัว Nano Zone ช่องแรกฝั่งนู้น
อันนี้เหรอคะ ช่องแรก
นี่ช่องแรก อีกช่องหนึ่ง นี่เดี๋ยวให้เก็บรายละเอียดให้กับพี่ๆได้ดูกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้เหรอ
คือ Nano Zone เนี่ยมันคือเป็นระบบกรองตัว PM 2.5 จริงๆมันมีแค่เชียงใหม่ไหม PM 2.5 เนี่ย
มีทุกพื้นที่เลยค่ะ
มีทุกพื้นที่นะครับเพราะนั้นอย่างตัวเนี้ยคือมีติดมาให้กับตัวรถไฟฟ้าไหมเบาะเนี่ย
PM 2.5 เบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางค่ะ
ฮะพวงมาลัยเป็นอะไร
พวงมาลัยเป็น multifunction 4 ก้าน
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่รถปี 18
คันนี้เลขไมล์ 130,000 โลค่ะคุณพี่
โอเคโอเคแต่ตรงเนี้ยคือยังวัดได้ไม่หมด มันต้องใช้อีกจุดหนึ่งสำหรับตัวรถ7ที่นั่งเนี่ย หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ดู ในการนั่งเบาะตอนที่3อันนี้น้องฟ้าลองขึ้นไปนั่งด้านบนหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพับให้เบาะตอนที่2เนี่ยพับเก็บแบบยังไง60 ต่อ
40
ถูกต้องขึ้นไปนั่งเบาะตอนที่3ได้เลย สำหรับผู้หญิงที่สูง150นะฮะ ในลักษณะนั่งมันจะเป็นอยู่ประมาณนี้
วัน
นี่น้องฟ้าหันมา น้องฟ้าหันมา ถ้าเกิดอย่างสมมติฝั่งนี้ไม่มีคนนั่ง
อุ้ย
พับเก็บแบบนี้ได้
โอเค
มันจะเป็นแบบ2 step นะยกพื้นที่ตูดขึ้นแล้วก็ยก ตัวพนักพิงหลังลงจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยซื้อปาเจโร่คันนี้กับน้องฟ้าเนี่ยอันนี้ครบนะ
ได้หูฟังบลูทูธด้วยค่ะ
ถูกต้อง
เอาไปเชื่อมต่อกับจอกลางตรงนี้ได้
จอกงจอกลางมีมาให้ครบ
ใช่ค่ะ
แอร์ราว3ตอนถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เบาะหนังทุกตอนเลยนะน้องฟ้าดูดิ
เบาะหนังทุกตอนดูแลทำความสะอาดง่ายสุดๆค่ะ
โอ้โห สวยมากสำหรับตัวนี้คราวนี้น้องฟ้าลงมาได้แล้วนะฮะเกินตัวไปแล้วลงมาเดี๋ยวนี้นะครับ
ได้ค่ะ นั่งสบายค่ะคุณพี่
มันนั่งสบายมากนะสำหรับอย่างผู้หญิงหรือว่าในบางท่านนะฮะพี่ๆที่มีลูกสาวลูกชายนะครับใส่ละอยู่ประมาณนี้เนี่ย
ตัวเล็กพกง่าย
เราจะบอกว่าถูกต้องไม่ได้เตี้ยเราไม่ได้บูลลี่แต่คือใส่ลีลาเป็นคนตัวเล็กนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตามวัยการเจริญเติบโตถูกต้องไหม
ใช่ค่ะหนูยังไม่ค่อยโตค่ะโอเค
เป็นประมาณนี้ แล้วก็นี่พวกน็อตฝาท้าย
โอ้ไม
สวยไหม่
มีขยับเลยค่ะคุณพี่สีไม่มีหลุดเลย
สวยไหม เม็ดอาร์คอยู่ตรงไหน
เม็ดอาร์คนี่ตะปุ่มนี่ตะปุ่มตะปุ่มไหม
ชี้ดิ นี่เม็ดอาร์คนี่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะพวกนี้คือเม็ดอาร์คนะครับ
อยู่ครบเลยค่ะ
มันจะสังเกตดูจากเว้นระยะช่องไฟช่องไฟคือตรงนี้ อันนี้คือช่องไฟเราจะเปรียบเทียบดูทั้งด้านซ้ายด้านขวาได้แล้วก็เสาค้ำท้าย มันก็จะมีเป็นพลาสติกมาแปะบังอยู่ตรงนี้อันนี้จะเรียกว่าเป็นตัวเสาค้ำท้าย แต่ฝาท้ายเนี่ยยังเป็นแบบไฟฟ้าหรือว่าแมนนวล
แมนนวลค่ะตัวนี้
เป็นแบบแมนนวลแบบนี้เลยแล้วอีกอย่างเนี่ยปาเจโร่เอกลักษณ์ของมันคือไฟท้ายเขาเรียกว่ารูปแบบทรงอะไร เครื่องหมาย
สงสัย
คำถาม
อะไรคะ
กล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์อีกโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบถูกต้องไหม
เซนเซอร์มี ถูกต้อง
เอาอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าน้องฟ้ามีครอบครัวแต่ยังไม่ได้มีลูก นะหรือไม่ได้ตรงนั้นมันไกลตัวไปหน่อยต้องเอาแบบนี้น้องฟ้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่บอกว่าฟ้าพี่ คุณพ่ออยากได้7ที่นั่งสักคันหนึ่งคุณแม่อยากได้7ที่นั่งสักคันน้องฟ้าจะแนะนำไหมปาเจโร่เนี่ย
ตังไม่ถึงค่ะคุณพี่
ตังไม่ถึงนะแต
แต่อยาก่ได้มากเลยค่ะคันนี้ออปชั่นเขาให้มาจัดหนักจัดเต็มสวย
ถือว่าเราสบายไหมกับการดูรถหนึ่งคันอย่างแบบเนี้ยว่ามันน่าใช้ในชีวิตประจำวันมันสบายไหม
มันสบายค่ะหนูว่าพับเบาะเอนไปทั้งหมดนี้ก็คือแบบจุของได้เยอะจุคนได้อีกด้วยค่ะ
ถูกต้องเพราะนั้นสรุปอย่างทั้งหมดเนี่ยคือมันจะใช้งานได้ค่อนข้างจะครบครันนะครับทั้งนอกตัวเมืองและในตัวเมืองคราวนี้ออกรถในเดือนมิถุนายนซื้อกับน้องฟ้าได้อะไรบ้างบอกพี่ๆไป
ในตัว ออกรถก็น้องฟ้าเดือนมิถุนายนนี้นะคะ น้ำมันเต็มถังรับเงินกลับบ้านอีก 5,000 บาทค่ะคุณพี่
อ่ะ โอ้โหเอางี้พี่เสริมให้2อย่างขับฟรี3เดือน
ขับฟรี3 เดือนเลยเหรอคะ
ถ้าเกิดดูคลิปนี้น้องฟามานะและออกปาเจโร่สีขาวคันนี้ 2.4 GT Premium ดอกเบี้ย 2.99 ทำโครงการรถโดนใจจบเลย
ว้าว
ติดต่อได้ทางไหนบ้างน้องฟาบอกไป
ติดต่อได้ที่ 094-4357416 หรือ add ไลน์ 111P ค่ะ
เป็นประมาณนี้เลยเราก็จะได้เจอกับน้องฟาในคลิปนะฮะตัวรถแต่ละรุ่นเรื่อยๆเอาสั้นๆไม่ซับซ้อนแต่ได้รถที่มีคุณภาพต้องซื้อกับ
ปฏิพัฒน์ออโต้น้องฟ้าคนนี้เลยค่ะ
โอเคครับลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ